สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้แชมป์นะครับ วันนี้เรามาเล่นลิเกที่โคราชแล้วเรามาที่ไหนนี่ตัวถ่ายไหม เป็นไง
มาย่าโม
และเราก็เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมนะครับทุกคนนี่คืออะไรรู้ไหมอันนี้คือเขาเรียกอะไรนะที่เราไปซื้อกันมานะตัว
ธูปเทียนแล้วก็
พวงมาลัย
น้ำมัน พวงมาลัย
วันนี้เราแวะมาไหว้กัน
ครับ
นะครับมีทั้งรถตู้หลายรถลิเกแวะมากันเยอะ นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่า มีว่ายังไงบ้างเรามากันกี่คนโอเคขอบคุณครับ
ครับผม เฮ้ยมีรถเบนซ์มาด้วย
ไอ้โรเบนมา
ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับ
อะไรนะฮะ
หล่อไหม
หล่อครับหล่อครับ
ไม่ได้เดี๋ยวดูครูผม
ทุกคนครับ คนนี้หล่อมากนะครับ
แต่
ไม่มีแต่ผมไม่เคยว่าพี่ผม
ผมหล่อ
เขาหล่อจริงพี่
ผมหล่อไหมครับ
เพราะว่าเขาทำมาเยอะครับ
อ้าวดูพูด
ดูพูด
ได้ไอ้ฟันเหลือง เจอกันไอ้ฟันเหลือง
หนูไม่ได้เหลืองนะผมพูดจริงๆเขาว่าแหละ
ไอ้ฟันเหลืองเดี๋ยวเจอกัน
จริงไหมครับจริงไหมครับ
จริง
ไอ้ฟันเหลืองเดี๋ยวเจอกัน
อีบ้าถือกล้องเนี่ย
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
นะครับทุกคน
นี่
ไม่ได้หล่อขนาดหล่อไม่หล่อครับ
ทุกคนครับ
แป๊บนึง
มืด
สามคนนี้ก็ยังวุ่นกับการถ่ายรูปอยู่
ขนาดถอดแก้วแต่จมูกแล้วยังหล่อนะครับ
อ้าวดูพูดไอ้บ้าดิไอ้บ้า
พี่บางคนเนี่ยเขาหล่อแบบศัลยกรรมไงแต่เราหล่อแบบธรรมชาติ
อ๋อ
ถ่ายรูปพูดแล้วเสร็จแล้ว
เอาโอเคครับผม
เหลืองไม่พอเหม็น
อันนี้คุยกันเองนะครับผม
มาเร็วๆ
เดี๋ยวผมมาถ่ายรูปกับพวกเพื่อนๆก่อนนะทุกคนครับหลังจากที่เรานะครับผม ได้ทำการไหว้ย่าเสร็จแล้ว
หล่อเทียนหน่อยดีกว่า
ก็จะกลับกันแล้วนะฮะ
ไปหล่อเทียนไปหล่อเทียนก่อน
ไปหล่อเทียน
เฮ้ย
มาตามผมมาครับผมจะพาไปหล่อเทียนครับ
ตามวันหล่อเทียนประจำวันเดี๋ยวผมพาไป
มาครับ
นี่ทุกคน
ผมจะพาไปหล่อเทียนครับ
เอ้าทุกคน
เฮ้ยบาส
แล้วผมก็จะพาไปดู
ผมขอฟ้องในกล้องคุณครับ
เป็นเทศกาล เขาพูดในกล้องอยู่ เขาจะเอาไปลงช่องเขาเนี่ย
เออลงช่อง
นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมจะพาไปดูนะครับ
โอเค โอเค
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับมาเจ้าของช่องตามมาว่าวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาพอดีและเราโชคดีตรงที่ว่าเรามาเล่นแถบโคราชและได้มากราบ
ว่านี่เทียนนะครับ ใช่
ย่าไหว้ย่าโมแล้วก็นี่ เทียน
เดี๋ยวจะให้ดู
เข้าพรรษาประกวดมา
การทำเทียน
เขาเรียกว่าเทียนอะไรครับคุณอธิบายให้ผม
นี่ดูครับทุกคนอันนี้คือเทียนนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เทียนครับมาดูครับ
คุยกับผมก่อน
นี่เทียนนะเนี่ยทุกคนอันนี้เทียนนะไม่ใช่แบบว่าเป็นไม้นะตอนแรกผมคิดว่าไม้
นี่สวยมาก
เขาห้ามแตะไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ให้จับมือ
โอ้ทุกคนดูดิ
แต่ในนี้เขา
ยังสวย
ทั้งหมดเนี่ย เขาเอามาทำแบบรูปใช่ไหม
ทุกคนครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่า
ไม่ใช่เขาเอาแบบว่า
ตอนเขาหล่อเทียน มันเป็นจังหวะที่เรามาพอดีนะฮะ
ดูต่อเขากำลังทำ
ไปดู ครับพี่เขากำลังทำอยู่โคตรสุด เก่งมาก โอ้ยดูดิอันนี้คือเทียนนะครับ อันนี้คือเทียนนะ น่าดูก่อนลองเปลี่ยนกล้องก่อนนี่คือเทียนนะ เนี่ยคนทำเขาอยู่นี่ เนี่ย นี่เขาหล่อให้ดูเขาหล่อเทียนดิบาสไอ้ดูเขาทำสลักเทียนดิ แต่งเทียนดูคน ซูมเข้าไปโอ้ยังแจม นี่คือเทียนนะเนี่ยเทียนนะเนี่ยทุกคน
เขาแต่งให้สวย
เออ โอ้สุดเลยอ่ะ บังไฟเขา เนี่ยทุกคนดูโอ้ย ดูสิอย่างโหด
สวยมาก อลังการ
ตอนแรกก็มองมันผ่านเหมือนไม้นะจริงๆคือเทียนนะฮะ
วันนี้ก็โชคดีมากๆที่เราได้มาทำการแสดงแถบ
ใช่นะฮะ
โคราชแล้วก็มาแวะ ไหว้ย่าโม
ให้
ด้านหลัง
ดูหน้าเทียน ให้ดูหน้าเทียนนะฮะ
ยังไงก็ฝากครอบครัวเซลด้วยนะคะ
ครับผม นี่ อันนี้คือเทียนนะทุกคนนี่มันคือเทียนนะเนี่ย โคตรสุดเลยอะสวยจัดอะผมต้อง ลองดูก่อนโอ้จับหน่อยๆพอนี่คือเทียนนะโอ้ยอย่างสวย สวยจัดอะ ปึ๊บ ให้ดูเต็มๆนะฮะ นี่ โอ้ยยังแจ่ม นะฮะ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็โชคดีนะครับได้มา
ไอ้หนูเดี๋ยว
<laughs> แล้วผมก็เจอเขาสองคนอีกแล้วเขานี่ถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่าย
เอ้า มาเจอช่องไอ้แชมป์ด้วยนะครับผมอันนี้ช่องเฮียบาสผมไม่ได้อัดคลิปนานมากแล้ว
โอ้ คือจริงๆผมก็อยากถ่ายนะครับช่องผมก็มีนะครับตามใจตัวครับแต่ตอนนี้ผมไม่ถ่ายแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะสองช่องเขาถ่ายกันเต็มที่แล้วไม่มีคนดูผมแล้ว
โอเคครับทุกคน
มาเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ
โอ้โหนี่ครับนี่ถ่ายแบบเต็มๆพ่อเป็นไงบ้าง
ที่วัด
สวยบ้างนะ
สวยงามมากเนี่ยอลังการวัดนี้
ผมให้ดูนี่คือเทียนทั้งหมดเลยนะทุกคนโคตรโหดอะอย่างสวย นี่ วัดบูรพาพิมล พิมายเหรอ น่าจะใช่
นู่นอย่างนู้นก็สวยมีช้าง
ไหนเฮ้ยโหนู้นอันนู้นมีอีกทุกคนจะพาไปดู
นี่
พาไปดูอันนี้ฝั่งหนึ่งนะนี่หัวเป็นหมาด้วยพ่อ โอ้ นี่นะครับ โอ้นี่พวกพี่เขาทำกันอยู่ นะครับ นี่โอ้นี่หัวเป็นช้าง อย่างเท่ นี่ครับ เนี่ยโอ้ย
ชื่อวัด อันนี้เป็นช้าง
นี่เป็นช้าง
ช้างอะไรช้างนิลมังกรเลย
ใช่ปะ ดูดิทุกคน
พิมาย
สวยจ้ะนะพ่อนะ เนี่ยให้เข้าเนี่ยถ่ายซูมเข้าไปดูใกล้ๆดูเลยจะคุยแบบเนื้อเทียนหมดเลยอ่ะเห็นว่า ก็โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ถ่ายเต็ม ผมก็พาทุกคนมาดูวันนี้เป็นวันโชคดีเนาะที่ได้มาไหว้ย่าโมเล่นสอนลิเกของศรรามน้ำเพชรมาเล่นอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ได้มาไหว้ย่าโมแล้วก็เห็นมันเป็นวันเข้าพรรษาพอดีไงก็คือเห็นเทียนแบบสวยงามมากๆเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์สำหรับช่องไอ้แชมป์ไว้ด้วยนะครับกดติดตามแชมป์ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย